สวัสดีค่ะ ขวัญนะคะ Khwanta ชีวิตเลือกได้ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในหัวข้อที่มีชื่อว่าคิดให้เป็นรูปธรรมนะคะ ก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยนะ ก็คือเรื่องนี้เห็นด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนก็เขาเรียกเคยตั้งเป้าหมายหรือเคยคิดอะไรที่มีลักษณะเป็นนามธรรมมากๆนะคะ แบบว่ามันจับต้องไม่ได้เลยนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะมันไม่นำไปสู่ผลลัพธ์ค่ะทุกคน เออ จนเราได้มาเรียนรู้ว่าทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งเป้าหมายหรือว่าเรื่องของการคิดเนี่ย มันควรที่จะทำให้เป็นรูปธรรมด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันเห็นว่าอะไรเป็นอะไร ให้มันนึกภาพออก ให้มันอธิบายคนอื่นได้เนี่ย มันจะได้ผลมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านเรื่องราวกันเลยนะคะ จากหนังสือเล่มนี้หนึ่งร้อยเคล็ดลับยกระดับความสุขนะคะ บทที่ สี่สิบหก แล้วค่ะ จากทั้งหมด หนึ่งร้อย บทนะคะ คิดให้เป็นรูปธรรม เราทั้งหลายต่างจำเป็นที่จะต้องมีความสามารถในการประเมินความก้าวหน้าของตัวเองนะคะ เพื่อให้ได้ตระหนักรู้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาเนาะ แล้วคุณเองก็ไม่สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายที่เป็นนามธรรมได้นะคะ เนื่องจากว่าคุณจะไม่มีวันมั่นใจได้เลยว่าคุณได้ทำสำเร็จไปแล้วหรือยังนะคะ เช่นบางคนอาจจะมีเป้าหมายประมาณว่า ฉันปรารถนาจะเป็นพนักงานที่ดีขึ้น ฉันอยากที่จะเป็นผู้ปกครองที่ดีกว่าเดิม ฉันอยากที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกว่านี้ เอ่อ เราทุกคนนะคะต่างก็มีความปรารถนาอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง มันนับว่าเป็นอะไรที่คลุมเครือค่ะ แล้วก็ปัญหาของแนวความคิดแบบนี้ค่ะ คือมันไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เนื่องจากว่าแนวความคิดเช่นนี้ค่ะ มันจะไม่มีการจัดการที่เป็นขั้นเป็นตอนเนาะ แล้วก็ไม่มีผลลัพธ์อีกด้วยค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้เนาะที่บอกว่าฉันปรารถนาที่จะเป็นพนักงานที่ดีขึ้นนะคะ คำว่าพนักงานที่ดีนั้นคืออะไร หมายความว่ายังไงนะคะ เราจะเป็นพนักงานที่ดีได้อย่างไร แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรเรียกว่าเป็นพนักงานที่ดีและหรือว่าคุณทำสำเร็จแล้วนะคะ อ่ะ บริษัทให้คำปรึกษาแห่งหนึ่งในเมืองฮิวสตันนะคะ ชื่อว่าบริษัท Star Quest นะคะ ทำหน้าที่ให้ความรู้ในเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ย อันนี้เขาเล่าเกี่ยวกับกรณีศึกษาให้ฟังเนาะ อืม โดยเฉพาะ อ่า เขาให้คำปรึกษาเรื่องการตั้งเป้าหมายเนี่ย ให้ชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมามากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการของเขาก็คือผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยจะแนะนำให้คุณเนี่ยนึกถึงหรือว่าคิดไปถึงสิ่งที่คุณสนใจเนาะ จากนั้นก็พิจารณาถึงสิ่งที่คุณเนี่ยจะสามารถทำเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณสนใจนั้นใช่ไหมคะ อืม เช่นสมมุติว่า เราบอกว่าเราอยากได้รับการยอมรับอะไรเงี้ย คำว่าได้รับการยอมรับคืออะไร อ๋อ มันคือการที่เวลาที่คนพูด ไม่ใช่ดิ เราพูดทางผ่านทางช่องทางออนไลน์ แล้วมีคนดูประมาณ หนึ่งพัน วิว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมว่าเนี่ยคือการตัดสินที่มันชัดเจนเป็นตัวเลขอะ เป็นรูปเป็นร่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำทุกอย่างนะคะ ทำมีวิธีการอะไรบางอย่างเพื่อนำเราไปสู่ผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือยอดวิวเป็น หนึ่งพัน วิวขึ้นไปนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คุณเองก็อาจจะตั้งเป้าหมายเอาไว้ดังนี้นะคะ ฉันต้องการที่จะทำรายงานประจำสัปดาห์ให้เสร็จเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างนะหรืออาจจะบอกว่าฉันเนี่ยปรารถนาที่จะทำงานชิ้นนี้เนี่ยให้ถูกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะฉันต้องการที่จะทาน ทานอาหารตอนเย็นเนาะกับครอบครัวนะคะเพิ่มขึ้นอีกสัปดาห์ละหนึ่งวันนะคะ หรือตัวอย่างอีกฉันปรารถนาที่จะไปดูลูกแข่งกีฬาฟุตบอลในทุกๆครั้งที่ลูกแข่งเนาะเป้าหมายเหล่านี้ค่ะมันมาพร้อมกับวิธีการวิธีบริหารจัดการในตัวเนาะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าเอ่อฉันไปดูลูกแข่งฟุตบอลทุกครั้งเนาะแปลว่าคุณมี list แล้วว่าถ้าลูกแข่งตอนไหนสมมติยังไงคุณก็ต้องรู้ล่วงหน้าบ้างใช่ไหมคะคุณก็ book วันเวลาหรือว่า mark ไว้เลยเนาะแปลว่ามันเหมือนกับการจัดลำดับความสำคัญด้วยนะว่าเอออันนี้สำคัญมากที่สุดฉันจะทำนะคะอันอื่นที่ไม่สำคัญหรือสามารถเลื่อนไปได้เพราะมันชนกับเวลาที่ลูกเราแข่งฟุตบอลเงี้ยเราก็ไม่ทำเนาะนึกออกไหมคะ เอ่อมีอะไรอีกนะ ใช่เป้าหมายที่มันชัดเจนเหล่านี้ค่ะมันมาพร้อมกับวิธีการจัดการในตัวค่ะนอกจากนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายที่กำหนดทิศทางการทำงานให้แก่คุณด้วยนะคะ แล้วคุณเองก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จได้ด้วยค่ะซึ่งการบรรลุเป้าหมายที่เราได้กำหนดให้กับตัวเองนั้นจะสามารถช่วยเราเนี่ยเพิ่มพูนฟื้นฟูในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็ความพึงพอใจในตัวเองอีกด้วยนะคะอืม ทำให้เรามีความมั่นใจในอนาคตด้วยค่ะ โอเคทีนี้ ส่วนของงานวิจัยสั้นๆนะคะช่วงท้ายเขาบอกว่าการคิดแบบเป็นรูปธรรมนั้นทำให้เรา ตระหนักรู้ว่าชีวิตมีความหมายแล้วก็คุ้มค่ากับความพยายามมากขึ้นถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ โอเคขวัญเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยอยู่แล้วนะคะเรื่องของการคิดให้เป็นรูปธรรมเออจริงๆเออตัวอย่างอ่ะมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะแต่ขวัญนึกถึงการตั้งเป้าหมายแบบ SMART เนาะหรือว่า SMART Goal นะคะซึ่งมันมีสองคำ มันจริงๆทุกคำแหละค่ะทั้ง S ทั้ง M ทั้ง A ทั้ง R ทั้ง T นะคะที่มันแบบเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ รูปธรรมให้มันเป็นนามเอ้ยไม่ใช่เอาใหม่สลับ ทำความที่มันเป็นนามธรรมให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะเออแต่ว่าหลักๆอ่ะมันจะเป็นสองตัวแรกคือคำว่า S กับคำว่า M เนาะสมมุติว่าขวัญปรารถนาที่จะเป็นแบบสมมตินะ อยากที่จะเรียนเก่งขึ้นนะคะเราก็ต้องมานิยามก่อนใช่ไหมเออว่าเรียนเก่งขึ้นคืออะไรใช่ไหมคะเออ เรียนเก่งขึ้นมันอาจจะดูแบบเป็นนามธรรมไหมว่าเออแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราสำเร็จแล้วเราเรียนเก่งขึ้นแล้วจริงๆนะคะ เอองั้นเราขอ มีเปลี่ยนหมายถึงว่าบอกนิยามของคำว่าเรียนเก่งขึ้นเนี่ยแบบ specific นะ S ตัวแรกมาแล้วนะ S ตัวแรกของ Smart Goal นะคะ ก็เป็นคำว่าได้เกรดเฉลี่ย สามจุ จุดห้าศูนย์ สมมติอ่าได้เกรดเฉลี่ยของวิชาในเทอมสมมตินะ หนึ่งทับสองห้าหกแปด สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปนะคะ แปลว่าเราวัดผลได้ชัดเจนแล้วใช่ไหม specific อะไรเงี้ยอืม M นะคะ measurable นะคะ จริงๆ เมื่อกี้แอบพูด M ไปด้วยเนาะเออ S คือ specific M คือ measurable นะคะ วัดผลได้เนาะ ก็อาจจะใช้แบบวัดผลที่มันเจาะจงนิดนึงว่าเออ เนี่ยนะ อาทิตย์ไม่ใช่อาทิตย์หน้า เทอมหน้าเราเรียนทั้งหมด แปด วิชานะคะ เราจะได้เกรดเฉลี่ยของ แปด วิชาเนี้ย สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะ อ่า S M แล้ว แล้วก็มี A เนาะ achievable นะคะ ทำให้สำเร็จได้แบบมันไม่ไกลเกินตัวก็ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็เคยเรียนได้เกรดสาม เคยเรียนได้เกรด สามจุดห้า เคยเรียนได้เกรด สองจุดห้า อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเรา active อีกนิดนึงเราน่าจะได้ สาม ได้ สี่ ได้ สามจุดห้า นะคะ ก็เลยแบบเป็นเป้าหมายที่ achievable ก็คือสามารถทำให้สำเร็จได้จริงนะคะ ต่อไปตัวอะไรอีกนะ S M A แล้วเนาะ ก็คือตัว R นะคะ ตัว R คือ relevant นะคะ มันเกี่ยวข้อง มันมีความแบบเขาเรียกว่าอะไร เป้าหมายหลัก เกี่ยวข้องกับเป้าหมายย่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนะคะ มันมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน คือคำว่าเรียนเก่งขึ้นมันสัมพันธ์เห็นได้ชัดเจนกับคำว่าเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไปเนาะ เพราะฉะนั้น relevant ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายของอ่าคำใน smart นะคะ ตัวพยางค์ใน smart ก็คือตัว T นะคะ T ก็คือ time bound นะคะ หรือว่ามีกำหนดของระยะเวลาเนาะ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้วว่าเราเน้นให้เป็นเทอม หนึ่งทับสองห้าหกแปด นะคะ เห็นไหม นี่เป็นวิธีที่ง่ายๆเนาะ วิธีการคิดให้เป็นแบบ รูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนสำหรับตัวขวัญตัวอย่างที่เคยใช้กับตัวเองใช่ไหมคะ ก็เนี่ยแหละเรื่องของการเรียน แต่ส่วนมากถ้าเรื่องของการเรียนขวัญจะเน้นกับเรื่องของการสอบเนาะ เรื่องของการสอบเออว่า ขวัญจะสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือจริงๆแล้วมันมี ตัวอย่างอะไรอะส่วนมากเราอาจจะ ถ้าง่ายๆเลยนะ อยากที่จะคิดจากนามธรรมให้เป็นรูปธรรมเนี่ย คุณกำหนดตัวเลขขึ้นมา รับรองเลยว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ เช่น อยากที่จะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นนะคะกำหนดเป็นตัวเลขขึ้นมาเลยว่าโอเคอาจจะมีน้ำหนักไม่เกินกี่กิโลกรัมหรือถ้าใครไม่คิดเป็นน้ำหนักนะคิดเป็น บี เอ็ม ไอ ก็ได้ บี เอ็ม ไอ ไม่เกินเท่าไหร่หรือ อ่าเปลี่ยนคำว่าสุขภาพดีเป็นคำว่าเขาเรียกอะไรนะสิ่งที่ใช้วัดประเมินว่าสุขภาพดีก็คือออกกำลังกายครั้งละสามสิบนาทีขึ้นไปเป็นเวลา สี่วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปถ้าเราทำได้ติ๊กถูกเนี่ยติ๊กถูกเมื่อกี้ค่ะติ๊กถูกว่าออกกำลังกายสามสิบนาทีขึ้นไปสี่วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยติ๊กถูกทุกอันเนี่ยแปลว่าเราน่าจะมีสุขภาพดีหรือเรานิยามสุขภาพดีนะคะว่าเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะหรือ เรื่องของวินัยก็ได้เช่นกันนะคะเช่นอ่านหนังสือสัปดาห์ละ หนึ่งเล่มนะคะ เห็นไหมว่ามันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน โดยเฉพาะถ้าเราเอาตัวเลขมาจับอะค่ะ มันจะวัดผลได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ควรทำด้วยนะคะ ในระยะเริ่มต้นนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบบางคนทำเก่งๆแล้วนะคะ ก็ใช้ตัวเลขเข้ามาจับอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าสนใจไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็เห็นด้วยเหมือนเดิมค่ะ คิดให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วพบกันในวันพรุ่งนี้ค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ